สวัสดีครับ สิงห์พเนจรดำเนินรายการ MSN Channel MSN Media Social News สื่อสังคมข่าวเรียนรู้สังคมโลกสารคดีเดินทางช่วงบันทึกการเดินทางเส้นทางระหว่างดอยทูเร มุ่งหน้าสู่ม่อนคลุย อำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก ค่ำคืนผ่านไปเริ่มเช้าวันใหม่ ในวันที่อากาศแจ่มใสและก็อากาศสดชื่นบนยอดดอยทูเร ซึ่งเช้าวันนี้ผมจะไปเดินดูรอบๆที่พักครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง
บางครั้งการได้ออกมาผจญภัยชีวิต ในป่าในเขาที่ไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวก และซึ่งพื้นที่ที่ดอยทูเลที่เราอยู่ก็ยังไม่ได้ประกาศเป็น อุทยานแห่งชาตินะฮะเราก็ต้องพึ่งพาคนพื้นที่อย่างนี้นะครับเช้าๆอย่างนี้ก็ อีกหนึ่งบรรยากาศในการทำอาหารที่ กองไฟก็หาฟืนหาอะไรกันธรรมดาแถวนี้นะฮะส่วน ของอาหารก็ประกอบกันตามสภาพที่มีฮะน้ำก็คงจะเป็นในลำธารนี่แหละฮะ แต่ต้องต้มให้สะอาดก่อนนะครับ วันนี้ผมมีแต่พ่อครัวแบบ ฝีมือครับวันนี้ นี่นะฮะ วันนี้บอกตรงๆครับไม่มีแม่ครัวมีแต่พ่อครัวฮะ ทำงานกันก็สนุกสนุกครับ ได้บรรยากาศเข้าลมหนาวเลยครับเช้าๆอย่างนี้ นี่เขาเรียกอะไรฮะชีวิตป่านี่ก็คือ มีดต้องคมตลอดเวลา <laughs> ผมว่าตอนนี้เงินก็ไม่ได้มี ส่วนช่วยอะไรในการดำเนินชีวิต มากสักเท่าไหร่ฮะแต่ว่า ชีวิตจะอยู่ได้ก็ต้องพึ่งพาเนี่ยฮะอุปกรณ์อีกหนึ่งชนิด วันนี้พี่เขามาฝนมีดแต่เช้าเลยฮะ คงจะเตรียม เอาไว้ทำอาหารหรือไม่ก็วันนี้เราต้องเดินป่าที่ค่อนข้างจะไม่มีใครเดินเลยฮะ คงไว้ถางพงด้วยในส่วนหนึ่ง วันนี้ ต้องบอกว่า ความเป็นอยู่ของชีวิตผมเนี่ยขึ้นอยู่กับชาวกะเหรี่ยงกลุ่มนี้แหละฮะ ดอยทูเล
ค่ะ
ดีไหมครับอากาศที่นี่เป็นไงครับ
โอ้ยตอนนี้อากาศ ดีมากลมเย็นมากๆเลยค่ะหมอกก็ยังมีอยู่เต็มเลยภาพสวยมาก
ครับ แต่หมอกสวยนะฮะวันนี้
ใช่ค่ะสวยมากเลยและแสงก็
หนาแน่นเลยฮะหมอก
กำลังดีเลยอากาศ
ครับ ที่นี่คืออะไรนะครับเนี่ยครับ
ที่นี่คือม่อนภูเลใช่ไหม
ทูเล
เอาม่อนทูเลที่นี่คือม่อนทูเลนะคะม่อนทูเลแปลว่า
ม่อนภูเขาสีทองเพราะว่า
อะไรนะภูเขาสีทอง เพราะว่าก็คือเมื่อแสงอาทิตย์พ้นจากภูเขาก็จะส่องเห็นหญ้านี่นะคะสีทองอลามไปทั่ว ภูเขาเลย
สำหรับม่อนทูเรนี้ก็ขอพูดซ้ำอีกครั้งนะครับว่าไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวกบนยอดเขาอาหารน้ำเต็นท์ที่พักหลับนอนก็ต้อง ติดต่อสอบถามอบต.ท่าสองยางหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานจังหวัดตาก หลังจากที่เดินไปเยี่ยมชมลูกหาบประกอบกิจกรรมต่างๆในการทำอาหารเก็บเต็นท์และเดินชมวิวทิวทัศน์มุม 360 องศาเสร็จเรียบร้อยผมก็กลับมาทานอาหารเช้าซึ่งลูกหาบก็ทำไว้ให้เรียบร้อยหลังจากทานอาหารเสร็จเราก็ จะออกเดินทางกันต่อนะครับวันนี้ลุยป่าอีกหนึ่งวันบางคนก็นั่งทาครีมกันทากแล้วครับและสำหรับบางท่านก็ออกตัวไปก่อนแล้วใครที่ธุระเสร็จแล้วก็ออกตัวไปก่อนเพราะว่าวันนี้แน่นอนว่าเดินทางทั้งวันอีกแน่นอนสองเท้าก้าวเดินส่วนใครมีหน้าที่จัดเก็บขยะและก็ฝังกลบให้เรียบร้อยเผาให้เรียบร้อยทำพื้นที่ให้สะอาดเสร็จก็จะออกตัวเดินทางกันต่อ
จากม่อนทูเลเนี่ยฮะวันนี้ เราเดินสภาพค่อนข้างจะเป็นป่าจริงๆแล้วเราก็เป็นกรุ๊ปแรกที่มาสำรวจเพื่อจะเดินจากทูเลไป ม่อนคลุยฮะ นะฮะได้ยินนะฮะเสียงเจ้าหน้าที่บอกผมครับ <laughs> แล้วก็สภาพป่าก็จะ ทึบต้องเดินกัน ถางกันไปแล้วก็ ค่อยๆเดินกันไปแล้วฮะคงใช้เวลาทั้งวันนะครับวันนี้ แต่สภาพป่าก็ไม่ใช่ต้นไม้ใหญ่มากฮะ บางจุดเป็น ต้นมะม่วงป่าก็มีฮะ ป่าโปร่งๆผมเดินแค่นี้รู้สึกจะเสียงเหนื่อยฮะ ต้องหายใจลึกๆสำรวจกันจริงๆครับวันนี้เพราะว่า ได้ทั้งเจ้าหน้าที่ททท.ฮะผู้เชี่ยวชาญในพื้นที่นะฮะ แล้วก็น้อง ถ่ายวิดีโอ รวมถึงเจ้าหน้าที่ ของพื้นที่ ทั้งอบต.ทั้งเจ้าหน้าที่ที่ดูแลในพื้นที่ฮะ ก็หลายท่าน เดินทางสำรวจกันเป็นทริปแรกจริงๆ วันนี้เราก็เดินสภาพป่าก็เห็นรอยเยอะฮะที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นรอยน่าจะเป็นรอยหมูป่าแต่น่าจะรอยเก่าแล้วนะพี่นะ
ครับ
แล้วก็มีรอยดุดๆที่เราเห็นก็มีใช่ไหมพี่ บางโป่งก็ดุดมาหลายวันแล้วฮะ สังเกตจากลักษณะก็มีทั้งกีบเท้า น่าจะเป็นหมูป่าแล้วฮะหลักๆแล้วก็เก้งนะพี่นะ
หมูป่า ครับแล้วก็มีตัวกวางผา
อ๋อกวางผาเลยเหรอ
เขาจะอยู่ในที่ร่มตอนกลางวัน
เฮ้ยมันมีกวางผานี่มีนะ
กวางผานี่บาง
ครับ
ที่เขาเรียกแพะป่านะครับ
อ๋อที่เรียกแพะป่า
ตัวจะเท่าแพะ
แต่ว่าบางรอยที่เราเห็นก็เก่าและรอยดุดมาหลายวัน
ถ้ารอยไม่คมนะครับรอยไม่คมก็จะเป็นกวางผา
ครับ ค่ะถ้ารอยแบบบางทีใบไม้ปกที่มันดุดไว้ก็ เป็นเรื่องของ
หมูป่า
หมูป่ารอยเก่าและใบไม้ลงหลุม ที่นี่มะม่วงป่า จะกลับเกล็ดทิ้งเปลือกอย่างนี้แหละฮะ แต่ตำนานหรือว่าผู้ชำนาญเขาบอก มันกลับเกล็ดแบบธรรมชาตินะฮะ มะมั่ง ตกลงแล้วไม่เรียกมะม่วงให้เรียกมะมั่งครับ ปกติผมเห็นเขาฝนมีดฮะ แต่ว่า นี่กำลัง ด้วยความที่ว่าทางมันชันมากฮะเนี่ย พี่ที่มาดูแลก็ช่วยทำทางให้โดยใช้มีดนี่แหละฮะ อุปกรณ์ที่มีอยู่ ในส่วนระยะทางหนึ่งของดอยคุยที่เดินแบบลำบากลำบากก็ เนี่ยฮะก็ต้องมีโหนเชือกกันบ้าง แต่ว่า เด็กๆรุ่นใหม่เขาก็โอเคฮะเขา แข็งแรงน่ารักครับ ก็ตรงนี้ วันนี้ชีวิตลูกหาบก็เกือบ20ชีวิตแล้วฮะ ตอนนี้รู้สึกว่าจะเจอทางตัน ในป่าอย่างนี้ก็บางทีมองอะไรไม่ออกฮะก็รอกันก่อน หาทางลง ตอนนี้เรามาถึง ลำธารแห่งหนึ่งในหุบเขานะฮะระหว่าง ม่อนเนี่ยฮะ ก็ลูกหาบก็ ยังหาทางขึ้นไม่ได้ครับ วันนี้เลยครึ่งวันแล้วฮะยัง
ไหนๆก็หลงแล้วครับแล้วก็เลยเที่ยงมาค่อมบ่ายแล้วแม้กระทั่งหมาที่ตามมายังร้องร้องเองเองนี่ก็คงบอกว่าให้รอด้วยรอด้วยไงๆหลงแล้วก็นั่งพักทานข้าวเที่ยงกันที่ริมลำธารเลยครับ
จากหุบเขาป่าลึกระหว่างม่อนนี่แหละครับวันนี้ ใช้เวลาทั้งวันเดินหลังจากหลงมานานผมก็เริ่มขึ้นมาพักเที่ยงสักหนึ่งระยะแล้วก็มาถึงสันเขาซึ่งจะเดินไปที่ม่อนคลุยที่จะว่ากันนี่แหละ
การเดินทางระหว่างม่อนทูเรมาม่อนคลุยนั้นนี่ก็เป็นครั้งแรกของคณะเรายกเว้นคนนำทางเท่านั้นที่เคยเดินทางและก็มีเจ้าหน้าที่บอกว่ามากับกะเหรี่ยงไม่ต้องกลัวหลงครับ พวกนี้ไม่เคยหลงป่ามีแต่หลงทางดังนั้นวันนี้พวกเราจึงยิ้มให้กันและก็มองหน้ากันว่าเดินอ้อมภูเขาไปเกือบหลายชั่วโมงดังนั้นพอขึ้นมาสันเขาได้ซึ่งเป็นสันเขา ป่ายอดดอยปุยหลวง บนดอยลูกนี้มีสภาพป่าเปลี่ยนไปอีก ดอยปุยหลวงแห่งนี้นับเป็นจุดชมพระอาทิตย์ชั้นดีอีกแห่งหนึ่งแต่งานนี้เราไม่มีเวลารอแล้ว เพราะว่าหลงมานาน เพราะต้องเดินต่อไปให้ถึงม่อนคลุยก่อนค่ำแต่จนแล้วจนรอดก็คิดว่าค่ำแน่นอน เพราะว่าอยู่ที่ดอยปุยหลวงนี้ก็พระอาทิตย์เริ่มจะตกดินแล้วครับ และแล้วก็เดินถึงดอยม่อนคลุย คิดว่าประมาณเกือบเกือบ 21.00 น.สำหรับดอยม่อนคลุยมีความสูงโดยประมาณ 1,100 เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง ดอยม่อนคลุยถือเป็นจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นและตกและจุดชมทะเลหมอกชั้นดี ที่สามารถมองเห็นทิวทัศน์ได้กว้างไกลและมีหลายจุดหลายมุมให้เลือกหลังจากบุกป่าฝ่าดง เดินในป่าอยู่ 2 วันและนอนในป่า 1 คืน วันคืนนี้เราจะมานอนกันที่ม่อนคลุย เมื่อมาถึงดอยม่อนคลุยก็สบายแล้วครับ เพราะบนนี้มีถนนลูกรัง รถขับเคลื่อน4ล้อสามารถวิ่งขึ้นลงได้ ดังนั้นวันนี้ตั้งแต่เราตื่นเช้ามาทานอาหารเช้า จัดเก็บเต็นท์เรียบร้อยเราก็ยังไร้เอื่อยอยู่จุดม่อนคลุย จนเกือบ 10.00 น.จากยามเช้ามาจนยามสายก็ได้เวลาขึ้นรถเดินทางกลับสู่เมืองร่าง รถวิ่งผ่านทิวทัศน์ของท้องทะเลหมอกยามสายที่แม้เวลาจะป่าเข้าไปหลัง 10.00 น.แต่ทะเลหมอกที่นี่ก็ยังคงลอยตัวอย่างหนาแน่นให้ได้ชื่นชมบนหลังรถกระบะแต่ก่อนที่จะขึ้นรถกลับกันนั้นช่างภาพหลายท่านก็ยังลงไปเก็บบรรยากาศมุม 360 องศาที่ภูเขาม่อนคลุยก็มีมุมของทุ่งหญ้าสีทองเหมือนกัน และหากหันมามุมที่สามารถรถวิ่งถึงก็จะเห็นชาวบ้านนำสินค้าทางการเกษตรมาค้าขาย
วันนี้ แลกเหล้า ตรงจุดที่ผมยืนอยู่เขาคงได้พืชพันธุ์ทางด้านการเกษตรนะฮะ มาแลกกับอาหารที่ คนส่วนกลาง น่าจะเป็นวัน แต่เท่าที่ผมถามชาวบ้านดูก็ ส่วนใหญ่เป็นพืชเกษตรฮะวันนี้เห็นที่เป็นถุงขาวๆนะเป็นบุกฮะเป็นต้นบุก ก็คงเป็นการแลกเปลี่ยนนะ นี่ครับวันนี้หงใจจะจากลาแล้วครับลูกหาบ
ระหว่างเส้นทางจากยอดดอยม่อนคลุยลงมาด้านล่าง เราจะผ่านหมู่บ้านกะเหรี่ยงบะเดเค ที่ยังคงมีบ้านกะเหรี่ยงและวิถีชีวิตกะเหรี่ยงแบบดั้งเดิมให้ชม เราจะแวะถ่ายบันทึกวิถีชีวิตกันพอสมควร จากนั้นเราก็ จะกลับเข้าตัวท่าสองยาง
ครับหลังจากที่ผมพาท่านมาท่องเที่ยวจังหวัดตากนี่ฮะแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยที่น่าสนใจนี่มีอยู่มากเลยฮะตั้งแต่เราเดินมาตั้งแต่ม่อนทูเล ม่อนปุยหลวง ม่อนครุย แล้ววันนี้ครับผมมายืนอยู่ที่ม่อนกิ่วลมก็เป็นส่วนหนึ่งในจังหวัดตากเหมือนกัน เราจะจากลากันตรงนี้แหละครับ เช้านี้แบบนี้แสงแบบนี้แหละฮะแล้วครั้งหน้ากลับมาพบกันใหม่ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการครับ เริ่มตั้งแต่จากททท.จังหวัดตากอบต.ท่าสองยาง
และจะไปเยี่ยมชมแม่น้ำเมย ครั้งหน้ายังอยู่ที่จังหวัดตากวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดี แล้วกลับมาพบกันใหม่ MSN Channel MSN Media Social News สื่อสังคมข่าวเรียนรู้สังคมโลก